กำลังมุ่งหน้าเข้าสู่ดง
ลุงอ้วนคือเก่ามือนี้
ถ้าติดปลา
มาดักอ้วน ใส่วิธีแบบ หลาก ไล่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 ทั้งขาง น้ำบ่อนบุบบับบุบบับมันเจ้าจิน เขาไปไล่ ป้ามันเขาฟัง เฮ็ดน้ำนั่นนั่นที่ละจินตีน้ำเลย
จู่โจมปลา
เออตีน้ำเลยจินตีน้ำเลย เออนั่นแหละเขาไปแบบนั้นแหละ มากันตีน้ำออกก่อน ไล่ทางขางโอ้ยจะเป็นหก คือเขาไปเดินเถอะสู ออกมาเออ เอาลากอ้วนกลับมาบัดนี้ ที่แนมเห็นนั่นคือกำลัง สิลากอ้วนเขา ฟังมาเรื่อยๆด้วยจ้ะ เขาเอิ่นอ้วนเข็น อ้วนเข็น ไสว่าน้ำบ่ลึก อืม ลากมาแล้วลากมาแล้ว ลากอ้วนมาแล้วพุ่นนะ ลูกต่ำลากอ้วนมาแล้วเจ้าจินอยู่ไสล่ะเจ้าจินจิน <laughs> จินข้าน้ำกลน เอาเข้ามาลากมา ลากมาเบิ่งสิหมานคือเก่าบ่ เนี่ยอย่ามุดเข้าไปตีละเว้ย อย่ามุดเข้าไปเลิกหลาย
นี่หน่วยจู่โจมพิเศษ
เออ
จู่โจมปลา
หน่วยจู่โจมปลา
มาก็ต้องลงสนามเลย
เออลงสนาม
ฝึกมาแล้ว
เออ โผล่ออกมาโผล่ออกมา
ฝึกแล้วก็ต้องจู่โจม
<laughs> ออกมา เออนั่นแหละลอดออกมาเลย ดูเข้าไปคักคักหลายมันเลิกเอ้ยมันหก น้ำบ่เลิกปานไหน
จู่โจมตอแล้วเมื่อกี้ยังอ้วก
เห็นบ่นั่นป้าลูกคอกบ่อนบ่แบบบ่แบบอยู่นั่น วันนี้อากาศครึ้มครึ้ม แดดบ่ออกแดดบ่ฮ้อนปานใดตั้งแต่เช้า เหยียบน้ำบ่
ตอนนี้เราก็นี้อยากเป็นแฟนครับ
มันติดหยัง
มามันเป็น
ติดเถอะละมั้ง
พวกเรานี่หว่า เอาพวกเรานี่
มาเข็นเขาฟังมาเรื่อย ไม่เอียงน้ำกลนอยู่พุ่น อ้วนบ่
ตอนตอนตอน กลาง ตอนตอน หา ลาดนะ
ยากคมคมหมด
หญ้าใส่เนาะมันหังสิคมตัว หูปลาลูกคอกอยู่มุมนั่น เอื้อยเห็นปลาลูกคอกอยู่จีนพุ่น
จู่โจมแล้วตัวนี้จู่โจมแล้ว
อืม เออหมดเขาปลาแล้ววันนี้
เดินเดินขึ้นมาเลย
ใจพักกันโผล่ออกไปยัง นี่แหละเขาเหอะนั่นนะจิน เอามือตีน้ำแห้งๆไหม
ติดจู่โจมไม่ได้แล้วติด
เออ
ติดแงก
น้ำเลิก
หน้ามันลึกอะ
อืม
หน้ามันลึกอะ จู่โจมไม่ได้ อ้อมมาทางนี้ เอาเท่าเอาเท่าที่เอาได้
อืม มันก็ต้องจังสั่นตัว มุดเขาไปหยังเดียวนี่เหรอ ได้แล้ว เก็บแบบไหนเอาเก็บคนละส่วนบ่
อืม ต้องเก็บ
เริ่มเก็บแล้วบัดนี้พี่น้องพอลากแล้วจบแล้วก็ ก็เก็บ
ขาวๆเลยพี่น้อง
อืมขาวๆเลยพี่น้อง <laughs> ขาวๆเลยจ้าพี่น้อง เห็นแวบๆขาวๆแวบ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 ๆเออนั่นละ
อืม ถ้ามันเลือก เปลี่ยนไม่ได้
อืม อ้วนหัวนี่ บ่ทำให้ผิดหวัง อ้วนเข็น
วันเข็นเข้าไปทิ้ง
อ้วนเข็นฮะ
เอ้า
อิหยัง
ทำไมเป็นตะปุ่มตะป่ำแบบเนี้ย
นี่แหละเขาเอิ้นไอ้นั่น
ฮะ เนาะ
อืม เบี้ยไปใส่
มันนั่งอยู่
บ่มี
ไม้เป็นโรคหรือเปล่า
บ่มีไปทางใด
อื้อหือน้ำขุ่นเครือกเลย
คุณตัวพากันนั่นน่ะ เข็นแล้วก็พากันลาก อุ้ย หาอยู่หากินง่ายคัก
ไม่เผลหลายเผ
นั่นน่ะมองส้นกันละนั่นกินม่อนพังผ่านกันต่อหน้าจินน่ะ เออน่ะเออคือออก คือออกคือออกบาทนี่สิเป็นจังใด
ของอย่างอ่ะ
ปลาขาว
มีหอดปลาสอยปลาขาว
ที่ผมนี่ผม
ขี้คม
ตลาดไปแล้ว
มาน้องมา
เป็นจังใด ขึ้นมาแล้วนักล่าทั้งสอง
ป๊า
ได้แล้วได้แล้ว
โปตันได้เยอะจัง
เร็วๆเรามา
อืม
ขาวๆเลยพี่น้อง
พาดตรงนี้
ขาวขาวเลยพี่น้องขาวขาวเลยงาน
พี่จิ้นหนาวเหรอ
<laughs>
หนาวมันจะหนาว
<laughs> นะ
เออจริงหนาว
อืม
ถ้าจริงนี่มันจะไม่ได้หอกเข้าไปอ่ะ เออ
ดู
มัดแห
ตอนนี้อยู่ในป่าแบบ
โอ้ขาใหญ่
ปลาที่ขมหมด
หมานหมานคือเก่า
ตัวหนึ่ง
ตัวนี้ใสๆดีเนาะ
บาทนี่
สอง
เอาดึง
อ่ะ
สามตัว
ดึง
เฮ้ยได้ฉลาดตัวนึงว่ะ
ดึง
เฮ้ย
นะดึงไปแล้ว
สละ
พอพอ
เออสูงโพด
ลงอีก
สละชีพ
สาวพ่อยมันสูงโพดนั่น
ใบข้าวพอ
ข้าวถอยให้เขาปลดเองเขา
อ่ะเดี๋ยวต่ำนี่
อืม
เออ เออพอดีเลยพอ ถอนมันอยู่พอดีเลยว่ะ
มาตรฐานมาตรฐาน
อืม
จินพึ่งเมืองจิน โอ้นั่นนะ
ขาวขาวเลยออกไปข้าวออกไปข้าวมันขาว
ขาวขาวเลยงานนี้ขาวขาวเลย
นี่โต๊ะน้อย
เออตัวใหญ่อันนั้นป้าขี้ขมดอกเว้ยเฮ้ย
ปลาที่ผม
อืม
มีปลาฉลาดด้วยนะ
หมานหมานคือเก่าพี่น้องเลย
ไม่ชอบ
ปลาฉลาดอยู่ไหนวะ
เอาปลดซอยกัน
นี่แหละ
อืม
แต่ว่าอันนี้ไม่ค่อยมีเลยนี่เนาะ
บ่ค่อยมีใบหญ้า
ไม่มีแล้ว
ไอ้ตรงที่ว่ามีเพราะ อัดอยู่ข้างในใบข้าวออกไปข้าว ใบข้าวน้องมันแห้งแล้วลูก
น้องออกมา ออกมาน้องพ่อแล้ว น้องบ่เฮ็ดเฮ็ดบ่ได้ดอก มันสิปักมือเอา
โยนไปให้มันเก็บปลา
นี่
อืม
โยนมาโยนให้มาหนูเก็บนี้
เออแม่น
เออโยนให้มาหนูเก็บตรงนี้
อืมอืม
อืม
อยากมีส่วนร่วม
อยากเฮ็ดอยากมีส่วนร่วมคือกัน
หนูเป็นคนที่ชอบ
เอา
ไอ้ฉลาดไปไหนแล้ววะ
เนี่ยอยู่นี่
เออนั่นน่ะ มันจะลื่นนะว่า
ไอ้ตัวที่ติดโบนู่นตัวยังใหญ่
ตัวขี้ขมผุนนะตัวบักใหญ่เนาะ
ตลาดอะนะ
ใช่ไหม
ป้าขี้ขมอยู่จอมดอยตัวบักใหญ่
ขอลองดูปลาตัวนี้ดิ
อืม
นี่ นี่
อืม
นี่ก็ปลากระบี่
ป้าหยังก็
หรือว่าปลากระบี่เห็นมันอ้าปากสูงได้
ปลากระบี พี่ พี่น้องเว้าชัดๆเบิ่งป้าหยัง
ปลากระบี่
ปลากระบีนะ
เอายกขึ้นมา
ไม่ใช่กระดีนะ
เอ้ย
บ่มีผู้ใดบอกเด้อพี่น้องบ่มีไผบอกไผสอนดอกเด้อหลานสาวสมศรีป้าหยังเว้ามา โอ้ยยังจับบ่ทันได้อยู่ไว้ไว้ จับแน่นๆสิถามมึงป้าหยังลูก
เดี๋ยว
นี่
ปลาช็อกเกอร์บ่ล่ะ
ปลาช็อกเกอร์
เขาเอิ่นป้าหยังอะ
อันนี้ปลาใสปลาตัวใสน่ารักดีอะปลาฉลาด
อืม
หืม
อู้
บอกก็บ่ถือ
มันลื่นมือหนู
เขาเอิ่นป้ากะดีมันเอิ่นป้ากะบี
ดึงอวนกันดึง เชือก
เฮ้ยทำไมตัวนี้ยังว่ายอยู่อ่ะแม่
ตัวนี้เก็บง่ายออกง่ายไอ้ไม้ได้
อืม
ไม้ไม้เก็บยากกว่าไอ้พวกนี้
เห็นตามในภาพนั่นเด้อจ้าว่าหมานบ่หมานจ้า
น่ารักดีอ่ะตัวใสๆนี้ก็น่ารักดี
หน้าไปเลี้ยงใส่ตู้ปลา
คำถามสาวสมศรีว่าหมานบ่หมานเด้นี่หมานหมานหมาน
เลี้ยงใส่ตู้ปลาเป็นอา
อืม
อืมเนาะ
ใช่
นั่นน่ะ
หมานอยู่
สีฟ้าฟ้าเบ๊ะเบ๊ะเบ๊ะ
หลายตัวนะที่มา
ใช่ใช่เลี้ยงหลายตัวมันสวยนะมันจะออกสีฟ้าสี สีส้ม
ขาว
มีขาวด้วย
อืม ฉลาด
ต้องเอาตัวจุดมาใส่อัน
อันนี้เป็นสีสายรุ้ง
ตะ
ปลากายนะ
หมดเลย
ไม่ใช่
อืม
อย่างนี้ปลาบ้านนั้น
ปลาบ้าน
เอานั่นดีกว่ามั้ง
มันอยู่ได้ไหมน่ะ
ไอ้บ้านนะไอ้ลูกโป่งอะที่อยู่ในน้ำมันที่ว่ากัดมือผม
ได้แนวเล่นแล้วบัดนี้
พี่จิ้นเนี่ยโยนใส่ในนี่หนูอยากจะ เก็บ
ไม่ให้คนกัดมือเรา
ปลาหมอเทศนะ
มันเป็นรอยอย่างนั้น
อ๋อลูกโป่งนะ
อืม
ปลาอะไร
อืม
ปลาเป้า
เออ
เออ
คลิปนี้หาป้าเธอพี่น้อง
ของหนูยังเป็นรอย
เราสอนเราสอนยิงปลายิงยังเราไปจับกัดมันปุ๊บ อืม
นั่นแหละอยู่ดีไม่ว่าดีวะนะ
อวนเข็น อ้วนเข็นนี่เขาเอิ้นอ้วนเข็น
ยิงมัน ปล่อยปล่อยให้มันกัดอีก
แผลแผลไม่หาย แผลไม่หายเลยนะ
พอได้กินอยู่
ไม่หายตอนนี้ต้องรอหลายวัน
แต่ละเทือเข็นขึ้นมา
มันไม่หายแล้ว
ก็เหมือน ก็เหมือนกับไอ้นู้นนะ
เป็นแผลเป็นเลย
ก็เหมือนกับไอ้อะไรละ ไอ้ปลาทหารนั้น อยู่ดีว่าดีไปมองมาเห็นมันเห็นมันเยอะสิท่า
อยู่อยู่ไหนแล้ววะอยู่ตรงไหน
เห็นมันเยอะเลยไปยิง
เอามือไปจับ
อืมแม่อายุหนูจะอยากจะเก็บ
วักเดียว
ตัวดาบ
อันนี้เจอเยอะนี่ก็ยังไม่กล้ายิงเลย ตัวใหญ่นะฮะเจอแต่ละที
ไม่เห็นเอามาให้หนูเลย
หืม เอาออกได้อยู่บ่สาวพลอยดึงดากดึงหางกัน
เออ
นั่นปักมือนะสันนั่น เขาดึงหัวดอกเว้ยปลดป้า
มาก็ไปตามลายพามา
สาวลี่คนสวยปลดป้าแบบใดพี่น้อง
ก็ไปตามลาย
เราใส่กันใกล้หนีบ มองหัวหนึ่งบอกบ่ทันขาดมุนเบิด เราเว้าว่าสมัยพอเราบอกให้เราปลดป้า เราว่าเฮ็ดยากก็โผดดึงทั้งหลังก็บ่ออกดึงทั้งหน้าก็บ่ออกทั้งหัวก็บ่ออก เราใส่กัน
ปลาหมอไหม
เออป้าหมอแม่ป้าเก๋งบ้านเฮา เสียงว่า
อ๋อ
ใส่กันใกล้ตัดหลุดแล้วพุ่นน่ะ เพิ่นเว้าให้สู่ฟัง
อะไรอยู่ตรงนี้
หืม
เออตัวนี้ต้องหาไทม์ไลน์ออก
ป้าตอง
ต้องไทม์ไลน์
เฮ้ย
อืม
ต้องหาไทม์ไลน์ดูกล้องจะปิดอืม
หาทำลายออก
ต้องไป
อืม
หาไทม์ไลน์
ป๊าด
อืม
เนี่ยไอตัวนี้มันอยู่ยังไงนี่
อ่าแล้วตัวนี้อ่ะ
อันใด
ตัวนี้จะจับได้ไหม
อืมมันอยู่ยังไงวะตัวนี้ตัว พันเลย
ติดทั้งจอมทั้งเพเลย
นี่
อืม
น้องนี่
ก็เอิ่นป้าหยัง
ปลาหลาด
ประหลาดนะ
ปลาตองปลาหลาดนั่น
มาเลี้ยงปลา
เนี่ยอยู่ตัวมันตรง
หาสวิงตัดหาสวิงสั้นกลางคืนเอาไปเลี้ยงสู้ปลา
โอ้มดจะแดกแล้วแม่ โอ้มดจะแดกแล้ว
แต่พวกนี้มันชอบตายเนาะ
ตายแน่มด
ปดยากอยู่ถุงอยู่ทั้งจอม
อวนตรงนี้มันพันกันอยู่ด้วย ตรงตรงเมื่อกี้นี้
อืม
ออกแล้ว
ไอตัวนี้อะโคตรสวยกับเพื่อน
บอกว่าบอก หรือว่ามันอยู่แบบนี้
คือไม้ทาง
อุ้ย
กดใหม่ๆไม่มีอะไรหมดเดี๋ยวนี้ดูแล้ว
รู้วิธีปลดแล้ว
เบิร์นี่
เรียกๆไม่รู้ใช่ไหมจิน
อืม
จากร้อยรูก็เลยสักห้าสิบ
เอ้ยแม่หนูลองเอามือไปจับปากมันมันเตรียมตัวจะตะกัดหนูแล้วเนี่ย
เออ
นาน โดนอีกแล้ว
อืมหุบปาก
มันเอาสอน
พูดจะยก
หุบปากเออ
อืม
มันไออะไรสนับมือ
หุบปากไว้เดี๋ยวฉันน่ะจะตีนายเอาเลย
<laughs> สนับมือตั้งไว้เลย
ตั้งตา
ตั้งการไว้เลยวะ
<laughs>
อุ๊ยอุ๊ยอุ้ยน่ารักอ่ะหนูชอบตัวนี้มันน่ารักดีโอ้คันคัน
นี่เลยจ้าพี่น้องเอ้ยการหาอยู่หากินของสาวสมศรีพาเลาะจ้าเวลาว่างกลับมาลง เหมืองลงบ่อนี่จ้า
ไอตัวนี้โอ้ยมด
ใส่เวลาว่างมาด้วยจ้า หาอยู่หากินคือเก่า
เหลือแต่ข้างบนละ
ข้างบนนี่เอายากเลย โอ้ยแม่ตัวนี้น่ารัก น่ารัก น่ารัก
จะน่ารักแกก็เงี้ยงของเขา
อืม
น่ารักแต่ว่ามันตัวนุ่มดีว่าเอมันมันชอบเกาะ
ฝากเบิงฝากกดติดตามสาวสมศรีพาเลาะในเด้อจ้าหัดทำยูทูบ
รู้มือใหม่แล้ว ไม่หลับไม่จำเลย
มือใหม่หัดทำจ้า
อะไร
มีแม่
มันสับศอกเราเราสับศอกกลับ
อืม
<laughs> แต่ว่ามันสับศอกเรากลับมัน
เกลียด
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้สาวสมศรีในเด้อจ้าสาวพลอย
เอา เอา ไปดูอ่ะ
ฝาก
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เจ้าสาวสมศรีนะเด้อบายบายเด้อ
อ่า
บ๊ายบาย
จ้า
เอาปลาตัวนี้ไปเลี้ยงกันน่ารักปลามันตายแล้วเหรอ
เออ
อืมพากันมาดักอวน เบิ่งโอ้ย
แต่ว่าได้ได้ตัวนั้นก็คุ้มแล้ว
เออ
บ่อนั้นเมื่อกี้
มันโดดเห็นอยู่ไอ้ก่อนที่เนี่ย
มันโดดอยู่บ่
อุ้ย
ตัวเบลอเลย
อืม
อุ้ยแม่ มันมันโดดไอ้ตัวนี้
สาวพลอยมาก ใส่
ไอ้ไอ้ตัวนี้ไม่ตี
สาวหนุ่ยก็พ่อสาวหนุ่ย
ยาจ้ะตลาดอะไรอยู่วะ อะไรตรงนี้
เออมันไม่ค่อยกินเลยนะ
ได้อีหยัง มันเป็นอันนั้นเนาะ ใบตองล้วนๆปลาตองล้วนๆเลย
เราจะเอาอันนี้ออกเอาปลา
มัน
มื้อนี้มันปลาตอง
ปลาเยอะ
อืม
ปลาเนี่ยเอาออกง่ายไหม
ออกง่ายนะ
เอาออกง่ายไหม
นั่น นั่นนู่นนู่นนู่น
ออก ง่ายอยู่
ที่หลอกหัวอยู่มาดิ
อีน้องปลดเป็นอยู่บ่
ดึงออกดึง
หัวมันนะ
หัวหยังอะ
หัวอะไรอ่ะ คือหัวอะไรหัวมันนั่นแหละ หัวมันไม่ใช่หัวเรา
ปะโถ นี่หน่อยก็ปลดป่าเป็นจ้ะ
เข้ามันแทงเลย
เอาเอาลองเบิ่ง
ระวัง
แล้วก็
เอา
มือ
แล้วก็ไอ้ตัวนี้แหละ
เอาเอาเอา ไปก็
ไอ้ไอ้ตรงนี้พูดเจ็บ
ที่ว่ามันในนั้น มันทำให้อวนลอย
ฮะ
พูด ทรมาน
ขาดของพ่อซะเนาะเอ้ยพอได้จ่อย
เดี๋ยวไอ้ตัวนี้ ไอ้ตัวนี้เอาออกง่ายเนี่ย
ตัวใด
ไอไอตัวนี้
อ่ะตัวใดอะ
ตัวนี้
<laughs> แต่ว่าไม่เอาไม่ได้สักที
เอาบ่ได้จักเถื่อใส่เอา
เอาออกง่ายแต่ไม่
นี่
เอา
ได้สักที
ไงไอ้ตัวนี้อ่ะไอ้มันตัวมันตัวขาดอยู่เนี่ย
ไหน ใส่
ถูกแต่น้ำมันต่อยเจ็บที่ไหน
แม่หนู
ว้า
หนูได้ปลา
ว ป้า
เก่งเว้ยเก่งเว้ย
ดเก่งเว้ยเก่งเว้ย
น่ารักแต่ว่าตรงนี้มันโคตรเจ็บนะ
เออ เพิ่นถือ
หาอะไรใส่ก่อนนะ
สันหลังถือสันหลังเออ
ไม่ต้อง นู่นที่ใส่มือนู่น
ปลดป้าสำเร็จแล้ว เห็นบ่
ใส่ใส่ตรงไหน
อืม
นี่ในกำลังปูเอามาใส่ให้
อ๋อไม่ อ๋อหยิบ
เอาใส่ไปใส่ไว้นอกน้ำแข็งไว้
ก็อยากใส่เองมันกลัว
อืม
หนูอยากจะใส่
นู่นนู่นนะตัวบนที่มันล่อหัวออกมา
ระวังถือเกต
ทำไมมันมันไม่ออกสักที
หลังมันเอาปลดเบิ้ง พากันปลดเร็ว
แม่แล้วหัวมันจะขาดไหมล่ะอ๋อนั่นเอาไอ้ตัวนี้ออกก่อน
ไม่ขาด ขาดก็ไม่เป็นไรหรอก
อืม
ขาดก็เสียหาย
ขันมันขาดก็เสียหายเลยเนาะ
ปึ๊บ อ่าเอาอันนี้ออกก่อน
ชาคูไปไหนแล้ววะ
ไม่
อย่าถามหา
ไม่เป็นไร
นอนรับตาปลิบปลิบปลิบอยู่น่ะอันเดียวมันหลับ
อาลีแต่เราอะ หาว่ามันเห็นนะ
ไม่ใช่ตัวนั้น
แม่ง รีบขับรถหนี
แต่ว่าขนแต่ว่าขนมันเกรียนเกรียนคือกัน
ไม่ใช่คือไอ้ชาโคนี่ ชาโคหรือโคล่าวะ
ฮะ
ชาคูชาโค ไม่เป็นไร
เราเรียกมันว่าอะไรวะกินไอโอเล่
เออ
อืมไม่รู้เรื่องไงวะ
เรียกไอโอเล่ไอโอเล่ชิบหาย
พ่อมัน พ่อมันไอ้โอเล่
เราก็เรียกโอเล่โอเล่หายไปเลยเนาะ
อืม
อืมหายไปไหนปิด
แม่เอาตัวนี้ดีกว่า
ปิดใส่เราดีนะ
หมานคือเก่าเด้อพี่น้องมื้อนี้
เกียง
อ่าเอาแล้ว
มันงัว
ไอตัวนี้
ดักอ้วน
ได้ได้แทนมันคักได้แทนพ่อมันคัก
ไม่เห็น
อืม
โอ้แต่ว่าโดน
พ่อมันเลย
โอ้
กว่าเยอะด้นกว่า
คิดดูเนาะ นั่นนั่นถ้าสมมุติว่ามันมันมีลูกอะนะ
โอ้ แม่มันเด้ง
อิหยังอะ
ฮะ
ไอตัวนี้
หมาตัวที่ดุดุไง
อืม เขามาบักง่ายบ่ได้
แล้วตัวนี้ก็ล่อหัวออกมานะ
เอามามัวไม่ได้เลย
คุณได้โอเล่แต่ว่าความด้นไม่รู้ได้ตัวไหน ด้นชิบหายหา
ประกันบด
มันไม่
ตัวเดียวด้วย
ป่าทีมงานสาวสมศรีคือเก่าเด้อพี่น้อง
หายใจ
คนหน่อยก็อดใจบ่อยู่ก็ซอย
ไม่รู้หนูจะได้ปลาไหม หนูได้ปลาไปหนึ่งตัวแล้ว
ปลดปลาในหม้อง
ได้ตัวนึงแล้วเนี่ย
อืม
เอามาหนูจะ
ยามันทิ่ม
มีที่มันเหรอตัวนี้ล่ะ
มีแต่ป้ากะดีนางฟ้าอีกแล้วมื้อนี้
หยุดหายใจสักทีปะ
มันจะทำจะที
เอา
ไอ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 อะไรวะไอบอ
พันที่หมายนะ
เออ
อิหยังกิน
แทงมือ
มันแทงมือติ
มันมีหนามนะ
มันมันมีอันสัน
มันมีน้ำก็โชคดี
มีหนามทั้งเทิง
มันมีน้ำก็โชคดีถ้าไม่มีน้ำก็โชคดี
อืม
ยังไงตกลง
ตกลงเอายังไงเอา
อ๋อไอ
มีน้ำกระโศกดีบ่มีน้ำกระโศกดี
ไออัวนี้มันติด
อืม
ปีกมันอยู่เออได้แล้ว
ติดปีกไม่ใช่ติดคีบนะ
มื้อนี
นี่ได้แล้
้ รถอบตรถเหมืองมาเที่ยวเดียว
ว
รถเทศบาลมาเที่ยวเดียวพอว่างก็มาหาอยู่หากิน
แม่ อุ้ยมันเด้งแม่มันเด้งมันเด้งมันเด้ง
ใส่อะ เอ
เก่งแค่ตัวที่สองเลยนะ
้ยเก่ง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 ปลดปลาตัวที่สองได้เสย
มัน มันเด้งแม่มันเด้งมันเกือบทิ่มหนูแล้ว
อืม
มันมันมีอีกไหม
นี่เยอะแยะ
เออเยอะเยอะเต็มไปหมดนั่นหนูเอาตัวร่างก่อนนะ
อืม
ตัวร่างมีแต่อวนเต็มไปหมด งั้นหนูจะเอาปีกมัน
ปลาไม่ใช่นกยังมีปีกได้ไง
ปลานกนก
ยุ้ย ไหนจับปลาช่อนให้เบิ่งเบิ่ง
ปลาซ่อน
ปลาช่อนอยู่ในกระสอบเอาเอามาเด้อพี่น้อง
โดดนะ <laughs> ผมไม่ได้หักคอนะ
โซ่ โซ่ฝีมือโซ่ฝีมือ
ใกล้น้ำด้วย
เอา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 
โอ้โห ตัวใหญ่นะเนี่ยหนูไม่กล้าจับ
ไหนเอาออกมาเบิ่งเนี่ย เอา ยกขึ้นเบิ่งจับพลอย
ตัวใหญ่
อุ้ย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 นั่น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 
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ตัวไป
นั่นนั่นนั่น
ไปน้ำอยู่
อย่า ไม่อยู่ไก่น้ำโอ้เห็นตาบ่เห็นลีลาบ่วังหนึงนี่
เราเราต้องใช้ท่าไม้ตายรีบทุบมันก่อน
เห็นลีลาบ่วังหนึงนี่ลีลาเด็ดเผ็ดมัน ว่าสิจับว่าสิจับให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยหนึ่ง
ไปกัน
ป้าป้าโดดออกจากกระสอบเสย สาวพ่อให้ลีลาสุดยอดเลย เออจับปลาคอใส่กระสอบ
โอ้โห
มันย่านมันโดดลงน้ำคือเก่า
เกือบซ้ำ หลุดลงน้
เดินไม่ให้คือพัวแล้ว
คันลงน้ำแล้วเอาบ่ได้แล้ว
แม่
มันรู้นะมันได้กลิ่นน้ำมันจะลงน้ำ
ำโอ้สัญชาตญาณเนาะ
เออ
อ่า
เออสองตัวแล้วเหลือ
สัญชาตญาณ
เหลือตัวนี้
แต่ว่า
เออ
จับปลาให้เบิ่ง
เขายากกว่าเอ้ยเอ้ยเอ้ยก็จะได้แล้วเออเออเออ
เอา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 ลองเบิ่งลองเบิ่งเอา
เอ้ย
ขังไม่ดีอะแต่
อย่าดึง
ได้มาขังไม่ดีนี่หายหมดเลย
หนูเจ็บนะ
เอาเอาเอาตัวหน่อยๆนี่จับปลาเบิ่ง
อย่าว่านั้นเรื่องขนาดปลาดุก
เอาปลดปลาให้เบิ่งเนี่ย
ไว้ถังตั้งลึก
นั่น
ยังหาย
โอ
หายหม้ด
โอ้ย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 
ไปช่อนทำไมจับให้ดีอะ ถ้าว่าไม่ไม่เตะดีหาย
เอาค่อยๆค่อยๆปลดเอาเอาได้บ่ได้บ่
นั
เฮ้
่นตัวที่สามแล้วโอ้ยไม่ธรรมดาดิ
ตัวที่สามเลยอุ้ยบ่ธรรมดาเด้เนี่ย
คือเก่งแท้วะ เพราะอะไรรู้ไหม
เฮ้ยหนูขอตัวนี้
กดได้เพราะอะไรมันตายมันมุด
อ่า
โชคดีหนูไม่ตาย ถ้า
<laughs>
ไม่ใช่
หนูตายตอนนี้หนูร้องไห้
เออ
ถ้าตายตัวนี้ร้องไห้เลยจะจะ
เอาเอาเอาปลดอีกเบิ่งปลดอีกเบิ่ง
จะมีเวลามาร้องไห้อยู่แล้วก็ตาย
เอากี่ตัวล่ะ
เอาปลดเบิ่งปลดเบิ่ง
ถ้าตายน้อย
มาเบิ่งมาเบิ่งจ้า
ช่วยกันเร็วถ้าได้ไม่ช่วยนี่ร้องไห้
เออ
เอา
ไม่
อุ้ยมันติดไอ้ตัวนี้เอ้ย
เอา เอาลองเบิ่ง
โอ้ยวิธีอาการออกอ่ะต้องเอามือ
ไหนวิธีการออก ตาหลุดเลย <laughs> ใส่
ตาหลุดออกมาแล้ว
วิธีเอาออกเอา
วิธีเอาออกเอาตาหลุดก่อน
นี่นี่ก็ทำแบบนี้
นั่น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 เออ
ตาประดุด
นั่นนะเอาเออเฮ็ดเป็นบ่เอาเอาเอาเบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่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 ง
ถ้าปลาหลุดหมดแล้วนะ
เอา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 เกล็ดโอเกล็ดกระลอนเบิดแล้ว
ไม่ต้องรูด
ข้าว
เบิ่ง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 หน่อยๆ
เทน้ำราดมือให้ลุงหน่อย
เดี๋ยวตา ทำมันนี้อยู่
อืม นั่นนะว่าวไต่
แม่
แม่แม่
ซ้ำเดี๋ยว
ตักให้หน่อย
เทน้ำดันมือหน่อย
แม่
เดี๋ยว
มันคาว
เอ้ยเจ็บ อุ้ยแม่ไอตัวนี้ตาออกมาแล้วโอ้เออแม่ชุบมันแทงหนู
เบิ่งคนปลดป่าอยู่นี่ อืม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 
ฟันดีดี
ใส่มือจังได้ เอาซอยกันเร็วๆสิแล้วล่ะนี่ สาวนี่สิแล้วแหละ
แม่ คิดคิดเอง
หืม คิดอีหยัง
อุ้ย ไอตัวนี้ โอ้ยหนูโดนไปได้ตัวหนึ่ง
นี่
ใส่เบิงเดี๋ยวนี้ใส่เบิงเดี๋ยวนี้ งานนี้เอาออกอีก ได้บ่นั่น เขาดึงทางหัวบ่แมนหรือ เขาดึงหัวขึ้น ปลดหัวออก
เดี๋ยวก่อนเอาหนูจะไอ้นี่
เอา
ปีก
เอาปีกมันอยู่ใส่หางมัน
หนูจะปีกมัน
เองต้องไล่จากนี้ไป
อืม
ต้องไล่จากหัวไป มันถึงจะมันไปเรื่อย
อืม เนาะ วิธีปลดปลา ก็ดีนางฟ้า
วิธีการใช้ปลาวิธีการปลดปลา
ตัวนี้สู้ตัวนี้สู้กับ
มานี่อันนี้อันนี้
อืม
ขยะก่อน
พ่อช่วยหนูเอาออกหน่อยดิมันเอาออกยาก
อืม ติดแต่ปลาตองเว้ย
มันเข้าไปได้ไงใบไม้หาเนี่ย
อืม
ไม่ปางไม่เข้าวะ
ใบใหม่มันอยู่ทางดินดิ
แม่หนูจะเอาตัวนี้ออกแม่
อืม
บินเข้าไปได้ไง
อืม
มันบินเอ้ย หนูรู้แล้ว
อู้ย
ไอตัวนี้ออกยากมันทิ่มมือหนู ทิ่มไปสองทิ่มแล้วเนี่ย
อืม ทีมไปสองทีมแล้ว
กี่ที่นะ
สองละ ร้องไห้เลยหนู เนี่ยไอตัวข้างบนเนี่ย โอ้ตัวข้างบนยังเยอะเลย
เบิ่งเด้อพี่น้องพากันปลดปลา
อ๋อ
เออ นั่นแหละ จับปลาใส่
ปลาช่อนนี่เอาไปไหม
เออ
เอาใส่ในนี้เลยดีกว่าเนาะ เนาะ ปลาช่อนใส่ในนี้เลยดีกว่าเนาะ
อืมเจ็บมือ
มันจะไม่ดูดหรอ
อืม
เจ็บมือ
มันใส่กระ
กลัวมันตายไหม
ใส่กระสอบตั้งไว้ก็ได้
อ๋อ
มัดปาก มัดปาก
ตั้ง
แม่เมื่อ
อย่าเอาออกแล้ว
มัดปากไว้มัด
กี้เนี่ยฆ่ามันตาย
มันสิโดด
ตั้งไว้ดีกว่า
เลย